เขาไม่ให้ใส่วิกอาย ไม่ได้ใส่นะ สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับดารานะคะ
โอ้ย
วันนี้เจอกับดารานะคะวันนี้เจอในช่องโซดา Channel นะคะวันนี้ แล้วก็
ดาราเหรอ เซรั่มดาราเวอร์ เซรั่มโซดา เซรั่มโซดาเวอร์
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้ขบวนกำลังเริ่มนะคะ นี่นะคะพี่น้องครับตอนนี้หมอลำเสียงวิหกได้มาถึงขบวนแล้วนะคะ ขบวนที่9นะคะแต่มาถึงเร็วเวอร์ มาขบวนที่9นะ ฝากขึ้นไปนึง ฝากคือแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ งานใหม่นะคะที่เมืองขอนแก่นนะคะ งานใหม่ที่เมืองขอนแก่นยังจำเสียงแฟนนะคะโอ้โห วันนี้น้องตาสวยมาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงวิหคขอบคุณค่ะ คุณหมอของเรานะคะคุณหมอจีน โอ้โห เข้ามาทักทายกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ โอ้ คนเหนื่อยเลยอ่ะ ยิงรถโอ้ น้อง โหนางเอกของเรานะคะนี่นางเอกของเราฟ้าสวยละมุนเวอร์งานกลางวันละมุนเวอร์ นี่นะคะ
นางเอกก็หมูก็ไม่ใส่ค่ะ
เอาเฟิร์ส สวยมากวันนี้ โอ้ ไอพี่ป๋องนะคะพี่ป๋องมาแล้วค่ะ โอ้ วันนี้ดูหล่อมาก เอาตัวแดด นี่นะคะเขาตรงอุ้ยวันนี้ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งค่ะเพราะว่าเป็นดารา
โอ้ดาราต้องแต่งต้องขบวนต้องมีกระบะฟินนะนี่
กระบะพ่อ
<laughs>
มากเลยค่ะโอ้ยฝนแม่ เสียเบิดเลย ไม่มีเหลือ
<laughs> โอ้ยขอโทษขอโทษ
โซไลฟ์แต่ว่าเดี๋ยวจะลงใหม่แล้ว
อะไรอยู่อ่ะกำลังไลฟ์กำลังไลฟ์โอเค
จะลงใหม่แล้วอ่ะพี่โซบอกแม่ๆหน่อยให้เข้าไปดูในช่องพี่โซ
มาติดตามช่องโซดาเสียงวิหกนะคะฝากติดตามนะคะ
แม่ๆครับตอนนี้เดี๋ยวโอจะลงไลฟ์แล้วนะครับสำหรับใครที่จะดูต่อไลฟ์ต่อนะครับไปดูช่องแม่โซนะครับ
เซฟฟินาเล่
400 ท่านนะครับตอนนี้
ยืนจอบๆกันให้ยืนใหญ่และเช็คจะเช็คจำนวนจะตามรายชื่อ
ไลฟ์สวย
จะไม่ขาดชื่อนะเดี๋ยวพี่เช็คเองแต่ว่ายืนอย่าให้มันกระจายกันมากให้มันเดียวเห็นง่าย
พี่นาเล่คือใครอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้จัดแถวอยู่นะคะจัดแถวเป็นอะไร
เจเน่อยู่ใส่เจเสน่ห์
มาแล้วบอกแต่อีสาน
ให้มาแล้วฝากอะไรก็เลยแชร์นะคะ
เอาไป
เนี่ยโอ้น้ำลึงสวยมากวันนี้นะคะน้องน้ำลึงสวยมาก น้องนิวนะคะมาแล้วนะคะ น้องบอยนะคะอุ้ย มีคนสวยๆเลยวันนี้ใครที่อยู่ขอนแก่นนะคะสามารถมารับชมได้นะคะขบวนพาเหรดนะคะที่งานใหม่ขอนแก่นนะคะ เนี่ยพี่น้องนางเอกน้องนางเอกแม่พัดอะไรก็เริ่มมาแล้วนะคะ มีคนสวยๆเลย เนี่ยค่ะพี่น้อง อยากดูใครมีทักทายมาได้นะคะเดี๋ยวหนุ่ม น้องหมูยองมาแล้วค่ะอุ้ยวันนี้หวานมากชมพู เจ้า มาช่วยๆเลย สวยไง วันนี้ใส่กระเป๋าฟินาเล่
คนดูคนไปเยอะยังพี่
กำลังเริ่มมา
มา ขนมปัง
อันนี้ก็จะเริ่มขบวนนะคะแต่ยังไม่ได้ตั้งขบวนนะคะ อยากดูพี่จ๋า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  พี่จ๋าเดี๋ยว พี่ดนยังไม่มาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องยูเรียมาแล้ว
ช่องโซดา Official นะคะ เป็นช่องที่ดังที่สุดในวงนะคะใครๆก็สู้ช่องนี้ไม่ได้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้เข้าช่องคุณโซดา
โรงเรียนอะไรเราอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ค่ะ
ใช่ค่ะโรงเรียนกัลยานะคะ
ที่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้นะคะ เรามีขบวนเดิน แห่กันยาวถึงประมาณ 2-3 กิโลเลยนะคะ ยาวมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกช่องไหนนะคะ แรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดหรือมาชมบรรยากาศสดๆของงานเราได้นะคะขบวนแห่ของเรามีทั้งศิลปินดังมากมายไม่ว่าอาอายสุภาพรหรือนางเอกทุกคนเลยนะคะที่อยู่ในวงหมอลำเสียงวิหคนะคะก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กันได้เลยนะคะแดนเซอร์ก็มีนะคะ
วันนี้มีกี่คณะคะมีกี่ขบวนคะ
โอ้นับไม่ถ้วนเลยนะคะเพราะว่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาพามาก็มานะคะ ขวามาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาต่อ
เขาจะตัวไปยังว่าตัวเรียกกับตัวลูกต่อ
ตัวตัวนี้
น้องนีโน่เหรอคะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะน้องพี่แพรวยังไม่มานะคะน้องไอายมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูน้องไอายน้องนีโน่นะคะนี่
เจ๊เตาสวย
ปาด น้องนีโน่ค่ะมีคนถามหานะคะพี่ซอบอกว่าคิดถึงพี่ซออยากดูน้องนีโน่จริงๆนี่น้องนีโน่อยู่ไหนเนี่ยน้องนีโน่อยู่ไหนพี่อะไร
น้องอายค่ะ
นี่ไงเอา
น้องนีโน่อยู่ไหนวุฒิพัฒน์
นี่ไง
ถามทำไม
น่ารักทุกคนเลย น้องไอเดี๋ยวหนูหาน้องไอก่อน น้องไอน้องไอน้องไอมารถกับหนูแล้วนะคะเดี๋ยวน้องน่าจะไปเปลี่ยนชุด เพราะน้องไอขึ้นรถมากับหนูละ เย็นนี้มีการแสดงไหมจ๊ะเย็นนี้ไม่มีการแสดงค่ะ <coughs> มีคณะหมอลำเสียงวิหคจะแสดงวันที่2นะคะงานใหม่วันที่2หมอลำเสียงวิหค วันนี้เป็นการเดินขบวนนะคะ ขบวนแรกตั้งแล้วนะคะเราขบวนแรก
บิวทอฝันมายังทอฝันทอฝัน มาไป
เดี๋ยวจะพาไปดูพระเอกนะคะ เอาบอก อันนี้ชุดเต็มยังนี่ชุดเต็มยัง แสดงมือไหน งานใหม่แสดงวันที่3ต้า เฮ้ยวันที่2 4วันที่2วันนี้เดินขบวน คิดฮอดหลายคิดฮอด แม่แชร์นะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆนะคะขอดูนางเอกพี่แพรวยิ้มมานะคะ พี่แหววน้องฟิล์มพระเอกต้นไผ่มาแล้วนะคะพระเอกต้นไผ่มาแล้ว พี่แหววก็มาแล้วนะคะ ไอ้นะ นี่ไงร้านอยู่ตรงนี้ตรงข้ามนี้อ่ะเขาลงแล้วเขาลงซื้อเลย ไอ้นะ ได้อยู่ เขาหิวน้ำเขาเลยซื้อ วันที่2งานใหม่บางนั่นแหละวันที่2งานใหม่ ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ น้องมีนาริตามาแล้วค่ะอู้วันนี้หวานฉ่ำมากวิหวานฉ่ำวะหวานฉ่ำอะไรตาแบบเฉียวเวอร์วันนี้อาย ปาด นางร้าย ปังมากวันนี้ประมาณ3 โล <laughs> นี่ครับแม่ผัดมาแล้วนะคะนี่ก็แม่ผัด พระเอกโอ๊ตยังไม่มานะคะ นี่ไงร้านที่หนูซื้อเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว เจอพระเอกเบนซ์แล้วนะคะไปดูพระเอกเบนซ์สกลวัฒน์กัน เดี๋ยวพระเอกออกกล้องนะพระเอกเนี่ย อะไรนะงานใหม่ขอนแก่น มาตากแดดนะครับพี่น้อง